สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวพระราชวัง พระราชนิเวศ มฤคทายวัน ที่เพชรบุรีแห่งนี้นะครับดู ชมบรรยากาศ ข้างนอกนะครับ เพราะวันนี้ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ เพราะกลุ่มมากันกลุ่มใหญ่เลยให้ชมบรรยากาศ ข้างนอกนะครับ ดู ความ สวยงามความอลังการของ บริเวณพระราชวังแห่งนี้นะครับ นี่ท่านดู เรามาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ก็เลย ไม่ได้เข้าข้างใน แต่ก็ไม่เป็นไรเราชม บริเวณข้างนอกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดูครับ นี่คือพระราชวัง มฤคทายวัน เพชรบุรี ตรงฝั่งนู้นก็เป็นทะเลนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นที่ร่มรื่นนะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 ท่านมา พักผ่อนที่นี่นะครับ นี่
ซื้อของ
ชมดูครับสวยงามเพียงใด
อะไร
ชมวิวนะครับ ชมวิวสวยงามทีเดียวดู ท่านดูหลังคานี่คล้ายๆกับ บ้านทรงโบราณ นี่ก่อนนี้ผมก็มีบ้านหลังหนึ่ง หลังคากระเบื้องแบบนี้นะครับ ดูครับต้นไม้หินสวยงามทีเดียว นี่ตรงนี้เขาบอกว่า สร้างโล่งๆเพื่อรับลม เวลามาพักผ่อนก็จะได้รับลมจากทะเล เห็นไหมครับ เราก็มา ท่องเที่ยว ดูสมัยโบราณ คนสมัยโบราณก็อยู่กันนะครับ ก็ไม่ถึงกับโบราณมาก นี่เห็นไหมครับ ตรงนั้นก็เป็นทะเลนะครับ ดูไกลๆนู่น นี่เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเจอกันนะครับ เราเดินมาทางนี้ก็ได้นี่เห็นไหมครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 25 สิงหาคม 2567 ต่างชาติก็มานะครับดู ต่างชาติก็ชอบเที่ยวชม ประเภทนี้ ลักษณะที่เป็นอาคารเล็กๆคล้ายๆกับที่ เกาะสีชังก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ นี่คณะเราก็เดินมาถึงนี่แล้วนะครับ คิดแล้วเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรเลยทีเดียว เห็นไหมครับ เนี่ยเดินเล่นซ่อนหาดีมากเลย แต่ละต้นแต่ละต้น ซ่อนกันได้โอเคเลยนะครับ ดูความไกลนี่สวยงาม
อันนึกว่าไม่เป็นไมโครโฟนว่าเดินไปทางนี้ไปทางไหน
<laughs> นี่ อันนี้ก็เดินลงทะเลเลย ไปเขาเรียกว่าไป
หาที่ว่าตัวไปเดินตรงไหนนะ
สมัย
ก็จะไป ก็เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ออกกำลังกายเป็นตัว
ใช่ นี่ดูข้างบนนี่ข้างบนเห็นไหม
ขึ้นไปไม่ได้
นี่ที่ว่าขึ้นไปไม่ได้น่าจะตรงนี้
ขึ้นไปต้องจ่ายตังค์ เหรอ
ใช่ตังค์ไหม แล้วดูต้นไม้สวยมาก
ต้องไปซื้อบัตร
ขึ้นไปเป็นรอบเป็นรอบรอบละ 15 คน
เป็นรอบ 15 คน
แล้วรอบหนึ่ง1 ชั่วโมงทีนี้เราใช้เวลาเราไม่มีเวลา
ใช่
ก็เลยชมรอบ
ก็เดินชม
ครับ
นี่ครับสาวๆกลุ่มนี้นะครับ มากะเตชะสัมพันธ์นะครับ สนุกสนานกัน สาวกลุ่มนี้ หน้าตาดีๆทุกคนเลยนะครับ คนแซ่แต้ดีหน้าตาดีๆทุกคน
ใช้ชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวนะ
บ้านเดือดนี่ลงน้ำ
นี่ครับ ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายนี่โอ้โหสวยงามนะครับ
ถึงแล้วจ้ะ
รูปหล่อนะครับรูปหล่อ นี่เห็นไหมครับท่านดู นี่คือบริเวณพระราชวัง มฤคทายวัน ของ รัชกาลที่ 6 นะครับ เราจะเห็นว่ามีบริเวณกว้างขวาง ดูครับโอ้สาวสวยท่านนี้ มากับเตชะนะครับโอ้โห นี่ แล้วดูครับ เราก็มีการบูรณะอยู่นะเห็นไหมครับมีการทาสีตลอดเวลา สวยนะครับนี่คือสถาปัตย์แบบโบราณเห็นไหมครับ อันนี้ลักษณะการสร้างคล้ายๆที่ เกาะสีชังก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ ดูครับ มาเที่ยวนะครับกว้างขวางเดิน ทางสบายสบายนะครับ นี่นักท่องเที่ยวกำลัง เข้ามานะครับ แป๊บเดียวหมด โอเค นี่ท่านดูเขาก็แต่งทำสีกันน่าจะบูรณะบ่อยๆนะครับ นี่คือพระราชวังนะครับข้างบนก็เป็น ที่ ทรงงานอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับดู เห็นไหมครับก็สร้างลักษณะนี้ ยาวเลยนะครับเดินไกลเลย ข้างบนก็ กำลังต้องทาสีนะครับ ต้องหมั่นทาสีบ่อยๆ แต่จริงๆการบูรณะนี่ก็ต้องใช้เงินก็ค่อนข้างเยอะ กว่าจะทำได้ครบก็ต้องใช้เวลา เห็นไหมครับ ผมก็เก็บภาพเฉพาะบริเวณ ข้างนอกของ พระราชวังแห่งนี้ได้เพียง รอบนอกเท่านั้นนะครับ ข้างในก็ไม่สามารถจะขึ้นหรือไปดูได้
เดี๋ยวเราไปตรงนั่นนะฟังบรรยายของพระองค์แล้วเดี๋ยวค่อยเดินค่อยถ่ายรูปหมู่โอ้เก่ง
ป่ะ
อะไรเงี้ยเขาเลย
สมาคมเตชะสัมพันธ์กำลังฟังการบรรยายที่ พระราชวัง พระราชนิเวศมฤคทายวันเพชรบุรีนะครับ นี่คือมวลสมาชิกของ เตชะสัมพันธ์ มีท่านนายก สมาคมเตชะสัมพันธ์ได้ ฟังกันอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ ท่านดู
เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดหรือคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นแถบเขตชายแดนบ้านเรา พระองค์ท่านก็เลยโปรดเกล้าให้ฝึกตำรวจตระเวนชายแดนที่นี่โดยใช้ชื่อว่าค่าย แล้วก็นามให้กับตำรวจพลร่มว่าค่ายนเรศวร ซึ่งสองค่ายนี้ก็แยกออกจากมาเยอะนั่นแหละค่ะปัจจุบันยังอยู่ติดกันค่ะแล้วก็เป็นกำลังหลัก ที่ส่งตำรวจตระเวนชายแดนหรือตำรวจภูธรหรือนครบาลให้มาเรียนที่นี่ นะคะส่งทั่วประเทศเลย เป็นสอง ค่ายที่เป็นกำลังหลักแล้วก็ปี 2535 ทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็ขอจัดตั้งเป็นมูลนิธิ คือชื่อว่ามูลนิธิพระราชนิเวศมฤคทายวันในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ ฉะนั้นเราเป็นมูลนิธิเราจะไม่ได้หวังผลประโยชน์กำไรคือตำแหน่งถาวรอยู่แล้วเท่าที่ทุกท่านเห็นสวยงามนี้เราได้การ บริจาคจากหน่วยงาน ซึ่งเกี่ยวเนื่องอย่างที่หัวสุขุอย่างเช่นธนาคารออมสิน กับปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCG ค่ะเขาบริจาคมาแต่ว่าตอนนี้เราก็ ยังไม่มีงบประมาณก็เลยต้องชะลอก บูรณะไว้ก่อนนะคะก็ท่านใดสนใจที่จะร่วมบริจาคก็ขอเชิญนะคะได้ที่ร้านค้ามีสแกนจ่ายสามารถลดหย่อนภาษีได้ ค่ะหรือพบตู้บริจาคก็สามารถร่วมบริจาคได้ ค่ะ
ผมให้ท่านชมนะครับบริเวณภายในพระราชวัง ของมฤคทายวัน เห็นไหมครับมีบันไดอะไรด้วยเป็นแบบโบราณที่ น่าชมทีเดียวนะครับ ท่านมีโอกาสมาก็มาชมได้ สวยงามทีเดียวนะครับสีสันสีเขียวอ่อน กับสีเหลืองสวยงามมากเลยนะครับ ฝั่งที่ผมถ่ายไปนั้นก็คือท้องทะเลนะครับนี่หลังจากต้นไม้ไปนี่ก็เป็นท้องทะเล เห็นไหมครับ นี่ก็มากับสมาคมเตชะสัมพันธ์ซึ่งวันนี้มา นั่งฟังการบรรยายอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะครับ มวลสมาชิก เตชะสัมพันธ์ ก็ได้มา ท่องชม พระราชนิเวศมฤคทายวัน ที่เพชรบุรีแห่งนี้นะครับได้ถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกกันในวันนี้ นะครับ เป็นภาพ แห่งความประทับใจนะครับอันนี้คือก็เช่า ช่างกล้องกันเลยนะครับ ผมให้ท่านชม พระราชนิเวศมฤคทายวัน เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นร้านค้า ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ